ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นแรก พิมพ์ใบสาเก สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2460 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปใบสาเกแบบมีหูในตัว มีการสร้างด้วยเนื้อทองผสมแก่ทองเหลือง จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้าเป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลม องค์พระพาดผ้าสังคติ ด้านข้างขององค์พระมีม่านแหวกสวยงาม ด้านบนขององค์พระไม่มีเม็ดไข่ปลาจึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นี้ ด้านหลังมีอักขระยันโตนะ มีอักขระภาษาไทยเขียนว่า รูปปฏิมากร คุณพ่อวัดบ้านแหลม ด้านข้างเหรียญมีม่านแหวกสวยงาม เหรียญปั๊มหลวงพ่อบ้านแหลม รุ่นแรก แหวกม่าน สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2460 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกรูปไข่ มีหูเชื่อม ในพิธีพุทธาภิเษก มีสุดยอดพระเกจิของเมืองแม่กลองในสมัยนั้น เข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมาย อาทิ หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย หลวงพ่อลุน วัดช้างเผือก หลวงพ่อตาด วัดบางวันทอง หลวงพ่อบ่าย วัดช่องลม และหลวงพ่อคง วัดบางกระพ่อม สามารถแบ่งออกเป็น2บล็อกคือ บล็อกคางกลม และบล็อกคางเหลี่ยม มีการสร้างด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองเหลือง และเนื้อทองแดง จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ ด้านหน้า เป็นรูปจำลองหลวงพ่อบ้านแหลม องค์พระพาดผ้าสังคติ ด้านข้างขององค์พระ มีซุ้มพุทธบูชาและม่านแหวกสวยงาม บนพระเกศมีเส้นรัศมีใบหน้าหลวงพ่อที่คางจะมีด้วยกันสองแบบคือ คางกลมมนและคางเหลี่ยม จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ ด้านหลังมีอักขระยันตัวนะ มีอักขระภาษาไทยเขียนว่า รูปปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลม ด้านข้างเหรียญมีม่านแหวกสวยงาม หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปยืน ปางอุ้มบาท เนื้อทองเหลืองออกสำริด ความสูงจากปลายนิ้วพระบาทถึงยอดพระเกศามาลา 170 เซนติเมตร 67 นิ้ว ขนาดเท่าคนธรรมดา ข้อพระกรทั้งสองข้างทำเป็นสองท่อน สวมใส่ได้ พระเกศามาลาเป็นเปลวเพลิง สังคติเส้นเล็กพาดยาวมาถึงพระชงจีวร ทำแผ่นเป็นแผ่นแผง อยู่เบื้องหลัง มีแฉกมุม พระพักตร์งามเหมือนเทพบุตร สวดทรงเหมาะเจาะ กระทัดรัดงดงาม ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือที่เรียกว่าวัดบ้านแหลม เป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาวเมืองแม่กลอง หรือจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั้น ครั้งแรกที่ได้พบไม่มีบาท ต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมเธอกรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช ได้ว่าจ้างช่างหลวงในวังสร้างบาทแก้วสีน้ำเงิน อมเขียวแล้วนำมาถวาย ปัจจุบัน บาทแก้วนี้ถูกจัดเก็บไว้ภายในวัด และจะถูกนำมาใช้ในงานพิธีใหญ่ๆ หรือในโอกาสสำคัญเท่านั้น จากความเชื่อของชาวบ้าน หลวงพ่อวัดบ้านแหลม ถูกสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างโดยพระมหากษัตริย์หรือราชวงศ์ในสมัยอยุธยา บ้างก็เชื่อว่าสร้างในสมัยสุโขทัย บ้างก็ว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น เนื่องด้วยพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่มักไม่ค่อยงาม เพราะเป็นระยะเวลาที่บ้านเมืองค่อนข้างวุ่นวาย มีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินบ่อยครั้ง ทั้งมีศึกสงครามเสมอ ผู้สร้างหรือช่างขาดความจรรโลงใจ เพราะชีวิตต้องกังวลในเรื่องอื่นๆ การที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมงดงามจึงเชื่อได้ว่าสร้างโดยช่างหลวง เพราะอย่างไรก็ตามช่างหลวงย่อมมีฝีมือดีกว่าช่างราษฎร์หรือชาวบ้านทั่วไป ถ้าพินิจพิจารณาอย่างลึกซึ้งอย่างที่เรียกว่ามองดูด้วยใจแล้วก็น่าจะเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปแทนด้วยบุคคลใดบุคคลหนึ่งในอดีตอาจเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์ของพระมหากษัตริย์ก็ได้ หรืออย่างน้อยก็เป็นพระพุทธรูปแทนตัวแม่ทัพนายกองหรือเจ้านายขุนนางผู้ใหญ่ในสมัยนั้น พอเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดเท่าคนจริง และสร้างอย่างประณีตงดงามมากอาจเป็นไปได้ที่วิญญาณของท่านเจ้าของผู้สร้างรูปปฏิมากรหลวงพ่อบ้านแหลมได้มาเป็นเทวดาสิงสถิตรักษาพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ จึงคงความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน ผู้ป่วยไข้ได้อยู่ทุกวัน แต่ข้อมูลจากนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่าหลวงพ่อบ้านแหลมนั้นเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะพุทธศิลป์ยุค อยุธยาตอนปลายค่อนมาทางยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยเหตุจากพระพุทธลักษณะขององค์พระรวมทั้งจากรากฐานบัวคลุมที่มีกลีบซ้อน สามชั้นมีเกศรสูงและฐานสิงห์ที่ไม่โค้งแอ่นที่ติดมากับหลวงพ่อนั้น เป็นศิลปะที่นิยมกันในยุครัชกาลที่ 3 รวมทั้งชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมไม่เคยปรากฏอยู่ในบันทึกหรือนิราศ พงศาวดา ฉบับต่างๆเลยหรืออยู่นิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ที่เขียนในปีพ.ศ. 2388 เล่าถึงหลวงพ่อวัดเขาตะเคราแต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมทั้งที่เล่ากันว่าติดอวนมาพร้อมกัน และนิราศพระแท่นดงรังของสามเณรกลั่น ปีพ.ศ. 2396 ที่ปรากฏชื่อ หลวงพ่อวัดบางนางลี่แต่ไม่ปรากฏชื่อของหลวงพ่อบ้านแหลมเช่นเดียวกันแต่ที่ปรากฏชัดๆในต้นรัชกาลที่ 5 ปีพ.ศ. 2416 ที่เล่าถึงโรคระบาดของสำนักพุทธเท่านั้น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีตำนานอีกเรื่องหนึ่ง กล่าวกันว่าชาวบ้านแหลมที่มาตั้งรกรากอยู่เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2307 ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวประมงวันหนึ่งได้มีชาวประมงไปลากอวนหาปลาที่ปากแม่น้ำแม่กลองและอวนได้ติดพระพุทธรูปขึ้นมาสององค์ องค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปนั่ง จึงอาราธนาพระพุทธรูปยืนมาประดิษฐานที่วัดศรีจำปาซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองแม่กลอง ส่วนพระพุทธรูปนั่งได้มอบให้ญาติพี่น้องนำไปประดิษฐานที่วัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรี วัดเพชรสมุทรวรวิหารได้รับการสถาปนาเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ.
2498 เดิมมีชื่อว่าวัดศรีจำปา เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา มีประวัติที่สันนิษฐานว่าสร้างจากชาวบ้านที่อพยพมาจากบ้านแหลม จึงตั้งชื่อตามชื่อถิ่นฐานของตน ที่ว่าเมื่อชาวบ้านแหลมได้มาตั้งถิ่นฐานแล้ว ได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดศรีจำปา ให้เป็นปีกแผ่นอีกครั้งหนึ่งจึงเรียกว่า วัดศรีจำปานิวาส วัดบ้านแหลม เหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเป็นมาของวัดศรีจำปา วัดบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงมาโดยลำดับปัจจุบัน วัดเพชรสมุทรวรวิหาร มีเนื้อที่ทั้งหมด 11 ไร่เศษ มีเขตและอุปกรณ์จานของวัดดังนี้ ทิศเหนือจดคูยาว2เส้น 3 วาเศษ ทิศใต้จดคันคูยาว3เส้น 8 วา ทิศตะวันออกติดถนนเทศบาลเพชรสมุทรสงคราม ยาว3เส้น 11 วา ทิศตะวันตกจดแม่น้ำแม่กลอง ยาว2เส้น 18 วา ลำดับเจ้าอาวาสในระยะก่อน ไม่อาจรวบรวมได้เท่าที่ทราบพอรู้เป็นชั้นๆ ในขั้นหลังคือ หลวงพ่อเบี้ยว หลวงพ่อล่วง ที่จริงชื่อหลวงพ่ออยู่ พระสนิทสมณคุณเนตร พระมหาสิทธิการแดง พระมหาสิทธิการทอง พระธรรมปิฎกสนิทเขมจารี พระราชสมุทรโมรีสำรวย พระราชสมุทรเมธี หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ นับตั้งแต่เริ่มอาราธนา มาประดิษฐานณวัดบ้านแหลม ซึ่งเดิมเป็นป่ารกชันก็มีการพัฒนาจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับ และมาเป็นที่กล่าวขาน เมื่อคราวเกิดอหิวาตกโรคระบาดในประเทศไทยประมาณปีพ.ศ. 2416 เจ้าคุณสนิทสมณคุณเนตรท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านแหลมในสมัยนั้น เกิดนิมิตถึงหลวงพ่อวัดบ้านแหลม โดยให้ไปดูคาถากันโรคห่าที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อในโบสถ์ รุ่งเช้าท่านจึงเข้าไปดูที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อบ้านแหลม พบว่าพระหัตถ์ขวามีคาถานามาระอะ และที่พระหัตถ์ซ้ายมีคาถาณเทวะอะ จึงได้นำพระคาถามาทำน้ำมนต์ และแจกจ่ายให้ชาวบ้านดื่มและอาบกัน ปรากฏว่าโรคอหิวาตกโรคก็ค่อยๆสงบลง และหมดไปในที่สุด ตั้งแต่นั้นมาความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อจึงเลื่องลือไกล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ